จากความเดิมตอนที่แล้ว อารอนเดียและบอนวินได้ช่วยกันเตรียมกำลังพลชาวบ้านเพื่อที่จะต่อกรกับพวกออก พวกเขาได้วางแผนในการโจมตีพวกออกที่บุกเข้ามาในหมู่บ้าน จนกระทั่งสามารถฆ่าพวกมันได้สำเร็จ แต่เมื่ออารอนเดียสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ทำให้เขารู้ว่าคนที่พวกเขาฆ่านั้นก็คือชาวบ้านที่เข้าร่วมกับพวกออก จนกระทั่งพวกออกและอาดาได้บุกเข้ามาภายในหมู่บ้าน และนั่นครับก็ทำให้บอนวินได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งนักรบจากนูมินอร์ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ได้ แต่ทว่าภัยร้ายมันก็ไม่จบเพียงเท่านี้ อาดาได้ส่งดาบให้กับวอร์เดส กุญแจที่ไขไปสู่ความพินาศ จนสุดท้ายแผ่นดินเซาแลนด์ก็กลายเป็นเถ้าถ่าน สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ original จาก Amazon Prime อย่าง The Lord of the Ring The Ring of Power ใน อี พี ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ Galadriel ได้ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตอนนี้แทบจะไม่มีใครรอดชีวิตจากเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดในครั้งนี้ ที่นั่นครับถูกปกคลุมไปด้วยเถ้าถ่าน รอบๆตัวเธอนั้นแดงฉานไปด้วยเปลวเพลิง จนกระทั่งเธอครับได้พบกับชายหนุ่มที่รอดชีวิตมาได้ทีโอพยายามเรียกหาแม่ของเขา ก่อนที่จะพบเข้ากับ Galadriel เธอจึงพาทีโอไปยังที่ปลอดภัย ทางด้านของอีซิดูเขาพยายามช่วยเพื่อนของเขาอย่างวารอนดิว จนกระทั่งราชินีมิเลียวได้เข้ามาช่วยอีกแรง แต่ถึงอย่างนั้นครับ อีซิดูก็พบว่าตอนนี้เพื่อนของเขาอย่างออนโทโมก็ได้ตายไปแล้ว พวกเขาได้เข้าไปช่วยเด็กๆออกมาจากซากกองเพลิง และอีซิดูก็สามารถช่วยเหลือพวกเด็กๆเอาไว้ได้แต่แล้วราชินีก็ถูกเปลวไฟจากบนหลังคาร่วงลงมาเข้าใส่ใบหน้าของเธอ และในขณะเดียวกันนั้น อิซิดูก็ถูกหลังคาทับร่างของเขา ไม่มีใครช่วยเขาเอาไว้ได้ พวกฮาฟุตได้เดินทางไปถึงยังสถานที่ตั้งค่าย จนกระทั่งพวกเขาพบว่าที่นั่นมันถูกเผาไหม้จากเศษซากภูเขาไฟ ซาด็อกได้บอกว่าจากคำบอกเล่าจากบรรพชน มันมีภูเขาที่สามารถพ่นไฟออกมาได้มันหลับไหลเป็นร้อยร้อยปี แต่มันจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อสิ่งชั่วร้ายมาเยือนโลกใบนี้ ตอนนี้ผลไม้ของพวกเขาถูกเผาไหม้จนไม่เหลือสิ่งใดให้พวกเขาได้เก็บเอาไว้เป็นเสบียง ซาด็อกได้เข้ามาขอให้ชายร่างใหญ่ช่วยเสกให้ต้นไม้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง จนกระทั่งชายร่างใหญ่ได้ร่ายเวทมนต์ และนั่นครับก็ทำให้ต้นไม้ขยายออก แต่แล้วกิ่งไม้ก็หักลงมาจนเกือบจะทับเด็กของพวกฮาฟูต ทางด้านคาซัดดูม แอรอนได้เดินทางมาที่นี่เพื่อขอให้ราชาดูรินที่สามช่วยเหลือพวกเอลฟ์เขาต้องการจะเข้าไปในเหมืองแร่มิทริลของพวกคนแคระราชาเฒ่าจึงตอบกลับไปว่าทำไมเราควรเชื่อใจเอลฟ์แอรอนจึงบอกว่าท่านไม่ควรเชื่อใจเอลฟ์แต่เชื่อใจข้าได้เพราะว่าข้าคือแอรอนลูกครึ่งเอลฟ์ที่ข้ามายืนต่อหน้าท่านก็เพื่อขอร้องในการช่วยเหลือข้าราชาเฒ่าจึงบอกว่าเขาต้องการจะคุยกับลูกชายของเขาราชาเฒ่าได้เล่าให้ฟังว่าในครั้งที่องค์อาเรได้สร้างพวกเราขึ้นมาเขาได้ใช้สองสิ่งไฟกับหินซึ่งหินมันก็กระหายความนิรันดร์ส่วนไฟนั้นยอมรับความจริงว่าสักวันจะต้องมอดดับไปราชาเฒ่าปฏิเสธที่จะให้เอลฟ์เข้าไปในเหมืองแร่มิทริลเขาไม่อาจจะให้คนของเขาเสี่ยงกับเรื่องนี้ได้ถึงเวลาแล้วที่พวกเอลฟ์จะต้องยอมรับชะตากรรมเมื่อดิซาทราบเรื่องทำให้เธอโมโหอย่างมากที่พ่อตาไม่ยอมช่วยเหลือเอลฟ์เธอบอกว่าบางทีเราอาจจะหาวิธีขุดมิทริลอย่างปลอดภัยก็ได้บางทีท่านก็อาจจะรับฟังแต่ดูรินก็ไม่อาจจะขัดใจพ่อของเขาไปได้ในขณะเดียวกันเองแอรอนได้เดินเข้ามาหาดูรินจึงรู้ได้ทันทีว่าการเจรจาในครั้งนี้มันไม่เป็นผล แอรอนทำใจเอาไว้แล้วเขาจะต้องนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับกิลกาลัสในอีกไม่นานมันจะไม่มีลินดอนอีกแล้วทั้งสองจึงบอกลากันแต่ถึงอย่างนั้นแอรอนก็ไม่ต้องการที่จะให้เพื่อนของเขาใช้คำว่าจากลาและนั่นครับก็ทำให้ดูรินเสียใจอย่างมากที่ไม่อาจจะช่วยเหลือเพื่อนของเขาเอาไว้ได้แอรอนจึงนำแร่คืนให้กับดูรินก่อนที่จะเดินจากไปดูรินที่ผิดหวังครับเขาจึงโยนแร่ออกไปจนกระทั่งเขาพบว่าแร่นั้นได้ทำให้ใบไม้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งดูรินจึงตัดสินใจที่ช่วยเพื่อนของเขาถึงแม้ว่ามันจะขัดใจพ่อก็ตาม ที่มิดเดิลเอิร์ธตอนนี้ที่นั่นเต็มไปด้วยความมืดเท่ากับว่าพวกออร์คนั้นมันก็สามารถออกมาในตอนกลางวันได้ทุกอย่างมันได้จบลงแล้วพวกเขาไม่มีกองกำลังที่จะสามารถต่อสู้กับพวกมันได้ Galadriel จึงคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของเธอ ทางด้านของเอเลนดิลเขาพยายามมองหาลูกชายของเขาแต่แล้วมันก็ไร้วี่แววของอิซิดูจนกระทั่งราชินีกับวารอนดิลได้ตามมาเมื่อไม่เห็นลูกชายเอเลนดิลจึงรู้ได้ทันทีว่าลูกชายของเขาไม่น่าจะรอดชีวิตมาได้ ทางด้านของ Galadriel เธอได้มอบดาบของเธอให้กับทีโอได้เก็บเอาไว้เพื่อสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็นทหารก็ได้ ตอนนี้ราชินีกับเอเลนดิลกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดตั้งค่ายราชินีจึงถามว่าอีกไกลแค่ไหนเราจะถึงที่นั่นเพราะว่าตอนนี้ดวงตาของเธอมันมีแต่สีเทาปกคลุมอยู่เธอไม่เห็นอะไรแล้วทำให้เอเลนดิลรู้ว่าตอนนี้ราชินีได้สูญเสียการมองเห็นไปแล้วเธอจึงบอกให้นำทางต่อไปจนไปถึงจุดตั้งค่าย ทางด้านของซาด็อกเขาได้มอบแผนที่ดวงดาวให้กับชายร่างใหญ่พร้อมกับบอกเส้นทางที่จะไปที่นั่น ตอนนี้ชายร่างใหญ่จะต้องจากลาพวกฮาฟุตเพื่อออกเดินทางไปตามแผนที่ที่ได้รับมา โนริจึงเข้ามาบอกลาเพื่อนของเขาพร้อมกับยื่นแอปเปิลเอาไว้ให้เพื่อว่ามันจะเป็นเสบียงในยามที่เขาหิว โนริบอกกับแม่ของเธอว่าตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าเธอก็แค่ฮาฟุตธรรมดา ทางด้านของ Galadriel กับทีโอพวกเขาได้หยุดพักกลางป่าระหว่างเดินทางไปยังค่ายทีโอจึงถามว่าพวกออฟเคยพรากชีวิตคนสำคัญของท่านไปหรือไม่ Galadriel จึงเล่าให้ฟังว่ามันก็มีอยู่สองคน พี่ชายของข้าฟินลอดและสามีของข้าเคเลบอน สมัยที่เธอยังเยาว์วัยสงครามนั้นเป็นเรื่องไกลตัวอย่างมากจนกระทั่งสามีของเธอได้ออกไปรบและเธอก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยระหว่างนั้นพวกออกได้ตามพวกเขามา มันมีออกอยู่ตัวหนึ่งครับได้เดินทางไปที่ทั้งสอง ทีโอก็พร้อมที่จะชักดาบออกมาต่อสู้ แต่ออกมันก็ได้เพียงแค่กลิ่นของเถ้าถ่านเท่านั้น ทั้งสองจึงรอดมาได้ ที่คาซัดดูม ตอนนี้สหายทั้งสองได้ช่วยกันขุดเหมืองแร่มิทริล ยิ่งขุดเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งดูรินได้ทำการขุดเข้าไปในเหมืองแร่ได้สำเร็จเขาพบว่าที่นั่นมันเต็มไปด้วยแร่อยู่มากมาย แร่ที่สามารถช่วยชีวิตเอลฟ์เอาไว้ได้ แต่ทว่าตอนนี้ราชาเฒ่าได้เข้ามาพบทั้งสองที่แอบลักลอบขุดเหมืองแร่ของเขา ราชาเฒ่าจึงสั่งให้จับตัวเอลฟ์และไล่ออกจากคาซัดดูม แอลรอนนั้นต้องผิดหวังอีกครั้ง ทางด้านของดูรินนั้นเขาบอกว่าเขาต้องการที่ช่วยแอลรอนก็เท่านั้นเอง เพราะว่าเขาเป็นมากกว่าเพื่อนเปรียบเสมือนพี่น้องจากแม่คนเดียวกันก็ยังได้ เมื่อราชาเฒ่าได้ยินลูกชายได้นำเอาราชินีของเขามาเป็นข้ออ้างในการทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเอง ราชาเฒ่าจึงโมโหอย่างมากและทำการปลดดูรินออกจากรัชทายาท ทางด้านของพวกฮาฟุตตอนนี้พวกเขาได้พบว่ามันมีบางอย่างได้เกิดขึ้น แอปเปิลที่แห้งตายมันได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมกับให้ผลออกมาเป็นจำนวนมาก พวกเขาดีใจอย่างมากที่มีผลไม้เก็บเอาไว้เป็นเสบียง จนกระทั่งป๊อปปี้ครับได้พบกับรอยเท้าใหญ่ของใครบางคน เธอจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับชาวบ้าน ทางด้านของกลุ่มคนปริศนาเมื่อรู้ว่าบุคคลที่พวกเขาตามหานั้นได้ใช้พลังกับบางสิ่ง พวกเขาได้ไปที่นั่นก่อนที่พบร่องรอยของชายร่างใหญ่ เมื่อโนริเห็นท่าจะไม่ดีเธอจึงออกไปบอกว่าเขาไปอีกทางหนึ่ง แต่แล้วพวกมันก็ไม่เชื่อเธอ พวกมันได้หายตัวมาอยู่ด้านหลังของเธอ ทำให้มาโก้เข้ามาปกป้องลูกสาวของเขา แต่แล้วพวกมันก็สามารถดับไฟได้ด้วยมือเปล่า และเป่าเปลวไฟนั้นทำลายเสบียงของพวกฮาฟุต ตอนนี้รถลากของพวกเขาถูกเผาไหม้ไปจนหมดแล้ว ที่ค่ายของนูมินอร์ เอเลนดิลได้เข้ามาปล่อยม้าของอีซิดูไป เพราะว่ามันไม่ยอมกลับนูมินอร์เมื่อไม่มีเจ้านายของมัน เอเลนดิลจึงคิดได้ว่าเขาไม่ควรที่จะพาเอลฟ์ขึ้นเรือมาตั้งแต่แรกแล้ว ทางด้านของ Galadriel กับทีโอ พวกเขาได้เดินทางมาถึงยังค่าย ทีโอพยายามตามหาแม่ของเขา จนกระทั่งเขาได้พบว่าตอนนี้แม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ บอนวินครับสามารถรอดชีวิตมาได้ เพราะการช่วยเหลือจากอารอนดิล ทางด้านของราชินีมิเรียวที่ตอนนี้เธอมองอะไรไม่เห็นแล้ว เอเลนดิลจึงเข้ามาแจ้งว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเรือกำลังจะออกแล้ว Galadriel ได้เข้ามาขอโทษราชินีที่เธอนั้นเป็นต้นเหตุที่พาผู้คนของนูมินอร์มาตาย เอเลนดิลจึงบอกว่าเราควรละทิ้งแผ่นดินนี้ไปกันเสียเถิด แต่ราชินีก็ยังยืนยันว่าเธอจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับกองทัพนูมินอร์ แต่ในตอนนี้เอเลนดิลนั้นไม่ต้องการแบบนั้นเลย หลังจากได้รับความเสียหายจากเปลวไฟ ตอนนี้โนริต้องการที่ออกเดินทางไปเตือนเพื่อนของเธอที่กำลังจะเผชิญกับภัยร้าย และนั่นครับก็ทำให้ป๊อปปี้ โกดี้ และซาด็อกร่วมออกเดินทางไปพร้อมกับเธอด้วย เรือของนูมินอร์ได้แล่นออกไปจากมิดเดิลเอิร์ธ บอนวินได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้เธอพร้อมที่ออกเดินทางไปเริ่มชีวิตใหม่ที่อาณานิคมเก่าของนูมินอร์ที่เรียกว่าพาราเกีย ก่อนที่เธอจะพา Galadriel ไปพบกับฮาวบัน ซึ่งตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเธอก็คิดว่าฮาวบันนั้นได้ตายไปแล้ว แผลของฮาวบันมันแย่อย่างมาก Galadriel จึงบอกว่าจะต้องใช้ยาจากหมอเอลรักษาเท่านั้น ทำให้ทั้งสองต้องร่วมออกเดินทางไปยังลินดอน ทางด้านของราชาดูลินเท่า เขาได้ทิ้งใบไม้ลงไปในเหมืองแร่มิทธิล พร้อมกับสั่งให้ปิดตายเหมืองแร่ไปซะ ใบไม้ได้ร่วงลงไปด้านล่างก่อนที่มันจะถูกเผาไหม้ ในขณะเดียวกันนั้น สิ่งชั่วร้ายมันได้กลับมาอีกครั้ง พวกออกนั้นตอนนี้พวกมันสามารถออกมาในตอนกลางวันได้แล้ว พวกมันจะไม่โดนแสงแดด เพราะว่าที่นี่ถูกปกคลุมไปด้วยผงเถ้าถ่าน ที่นี่จะไม่ถูกเรียกว่าเสาแลนด์อีกต่อไป แต่จะถูกเรียกในชื่อมอร์ดอร์ และเรื่องราวในตอนที่เจ็ดก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้